โอ้มีการเรียนเต้นเรียนอะไรด้วยนะเนี่ย
ถ้าคุณไม่เชื่อเพลงมาเลยครับ อุ้ยไม่เป็นไรครับผมเกรงใจเออตบจูบน่าจะดี
ส่งความรักความสุขให้เธอ เพราะเธอคือความสุขของฉัน จากนี้และทุกๆวัน
ไปขอความเร็วเพื่อความแซ่บหน่อยได้ไหม ไม่เอาตัวจริงออกมา เด็กนักเรียนชอบมากที่สุดเพราะว่าได้ปิดเทอมเล็กเออไม่ใช่เทอมใหญ่นะเทอมเล็กเทอมเล็ก
เป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่มนตาออน
อ่า แต่เก่งอยู่ไหนอะเก่งอยู่หลัง
และสำหรับของพิงพลอย
อ่ะพี่พลอยยังไงคุณกวาง
สงกรานต์
อ่า
นิ้วให้ด้วยนะ
เขาเป็นคนเท่าไหร่ไง นะฮะอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมที่เขาถือมาชัดขนาดนี้แล้ว ข้อที่ สิบสาม ต้องเป็นของรางวัลที่ทุกคนถือแน่นอน
ใช่ เราจะแจกเสื้อนี้นะฮะ Happy Day สุขไม่มีวันหยุดทั้งหมด ยี่สิบ รางวัล
เย้
ฮะตอนนี้คืออยากให้ ช่วยเอาอันนั้นพี่ไม้ออกหน่อยได้ไหมฮะพี่ขา
เอาไม่ ไม่พี่สาว
นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปีหน้าช่องเจ็ดมีผลงานดีเยอะแยะมากมายเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ เชิญครับพี่การ
ก็ใครที่เดินทางกลับบ้านนะคะ หรือว่าเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยค่ะฝากดูช่องเจ็ดแล้วก็ติดตามพวกเราไปนานๆนะคะ
เย้จบฮาด้วย จบฮาด้วย
ใช่
เอาฮาด้วย
ด้วย
มีฮาด้วย
อาหารด้วย
อ่าแล้วเวลาได้ด้วย
อ่า
ไม่เหมือนใครฮาด้วยเวลาได้ด้วย
ฮะ ใช่
อ่า
ขอให้แฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกคนสมหวังกับทุกๆคำอวยพรที่พูดไปนะ
โอ้โห ตัวพ่อตัวพ่อพี่กองระยะครับ โอเคนะครับและตอนนี้นะครับผมข้อที่ สิบสาม ของเรารางวัลครบแล้วทั้ง ยี่สิบ ตัวครับ
อ่ะรอรับได้เลยเราจะส่งของรางวัลทั้งหมดไปให้ภายในปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรา
ส่งความรักความสุขให้เธอ เพราะเธอคือความสุขของฉัน จากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธอ อยากจะขอให้รอยยิ้มเธอ เป็นรอยยิ้มที่มาจากฉัน มาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกัน สุขแบบไม่มีวันหยุดลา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 